สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำไข่ลอยน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะคะ ไข่จะสามารถลอยน้ำได้หรือเปล่านะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีแก้วนะคะสองใบเลยจ้า สำหรับแก้วของเราจะมีสองใบนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ มีเกลือสี่ช้อนนะคะ แล้วก็ใช้ไข่ด้วยกันสองฟองค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะเราจะมา ดูกันเลยนะคะ เริ่มจากด้วย การเทน้ำเปล่านะคะลงในแก้วนะคะ เทในสัดส่วนเท่ากันนะคะ ใส่ประมาณครึ่งแก้วจ้า ไม่พอนะคะ ใส่อีก ให้มันเท่ากันนะคะ แก้วหนึ่งนะคะ เราจะใส่เกลือค่ะ อีกแก้วหนึ่งเราจะไม่ใส่เกลือนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำไข่นะคะหนึ่งฟองลงไปในน้ำที่มีเกลือนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งฟองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงกันค่ะ หลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีนะคะ ปรากฏว่าไข่ที่มีเกลือนั้นนะคะลอยขึ้นมานะคะ ส่วนไข่ที่ไม่มีเกลือนะคะยังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ ความหนาแน่นของไข่ไก่นะคะ มากกว่าความหนาแน่นของน้ำนั่นเอง น้ำจึงไม่สามารถพยุงไข่ไก่ให้ขึ้นมาลอยน้ำได้นะคะ แต่เมื่อใส่เกลือลงไปในน้ำ น้ำที่มีเกลือนั้นมีความเข้มข้นมาก จึงทำให้ไข่ไก่นะคะลอยขึ้นมาได้ค่ะ สำหรับการทดลองของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ